แดงมาทุกคนแดงมาคูณ8มาหน่อยเว้ย แดงคูณ8มาหน่อยเว้ยโอ้โหขึ้น9แบบนี้จบกูว่าแหละ เสมอ เขาเสมอแบบงงๆฮะเสมอคูณ40เท่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันฮะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับผมเข้าสู่ช่อง Bet GoD ครับช่องที่ทำให้คุณลุ้นทุกกดเสียวทุก bet มันไปกับเรากับผมนะครับเราอยู่ในค่ายเกม Evolution Gaming Live Casino สดฮิตของฝั่งประเทศยูโรปผมวันนี้ครับจะพาทุกคนนะผมไปลุยกับ Lightning Baccarat ผมเกมฮิตของเราครับ บาคาร่าสายฟ้าครับผมวันนี้ครับหวังว่านะครับทุกคนฮะเราจะได้เห็นตัวคูณครับที่คูณมาแบบเยอะๆไม่ว่าจะคูณ8นะครับผมหรือว่ามาคูณ2ใบพร้อมกันเฮ้ยคูณ2ใบพร้อมกันวันนี้ครับทุกคน อยากให้ทุกคนได้เห็นนะผมวันนี้ถ้าเกิดว่ามันเข้าแล้วโหกูจะดิเอากูวิ่งเลยวิ่งรอบเก้าอี้12รอบไปครับผมไปไม่พูดพร่ำพร่ำพรื้อลุยฮะ เข้าไปในหมวดของบาคาร่ามันมีหลายเกมมากเลยนะแบบ Golden Bell นะครับผม PK ครับผมแล้วนี่ฮะบาคาร่าสายฟ้า ลุย โอ้โหทุกคนเอาโอ้โหมังกรน้ำเงิน มังกรน้ำเงินฮะแม่งมีคูณมาด้วยเราไปไม่ทันนะโอ้โหเสียดายครับ ไม่เป็นไร โอ้โหแล้วไปน้ำเงินนี่กูโดนเลยเนี่ยทุกคน ไปน้ำเงินนี่กูโดนเลยนะเนี่ย ไปไหนต่อดีครับ แดงไหม จริงๆอะอยากใส่แบบเนี้ยคู่หนักๆแล้วก็แดงกันนะแต่ว่าหนักไปนะครับผมแค่เปิดแรกแล้วกันให้เปิดแรกฮะ เปิด2ใส่เบาๆแล้ว มา ลุ้นกันฮะ คูณ8สูงสุดโอ้โห8 2ตัว4กับคิงฟับ ไม่มีเลยโอ้โหไปขึ้น7โอ้โห โอ้โหดอกแรกกูโดนซะแล้ว มาไหนต่อดี ย้ำไปแล้วกันแดง ย้ำแดงไปแล้วกันนะทุกคนนะ แดงมา หวังว่ามันจะเป็นปิงปองแช่มันลงแมลงแช่วับครับ เอ้าลืมครับอันนี้ใส่หนักไปว่าจะลดลงสักหน่อย ลืมครับทุกคนนะ คูณ8ไปอีกแล้ว5ใจ5ไหนก็ได้มา5โอ้โห8มาแล้วโอ้โหบอดเสนียดครับ โอ้โหเสมอเฉยเลยเอ้างงเสนอแบบงงๆอยู่ๆก็ได้เสมอ มา ไหนได้เสมอแล้วก็เล่นต่อแม่งเลยแล้วกัน ไปฮะ คูณ5สูงสุด ปั๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โห น้ำเงินมาฮะต้องไปน้ำเงินแล้วมั้งเนี่ย ต้องไปน้ำเงินแล้วมั้งเนี่ยทุกคน นี่ใส่เบาๆไป น้ำเงินน่าจะนอนยาวมาครับทุกคนนะ มาดูกันฮะ แตกไม่แตกดอกนี้ กูจะโดน3ไม้รวดเลยป่ะเนี่ย ขอให้น้ำเงินยาวลงมาเรื่อยๆครับทุกคนนะ คูณ8มา คิงใจโอ้โหคิงคนละดอก โอ้โห คิงคนละดอกครับโอ้โหเฮ้ย แดงไปดิ โอ้โหอะไรวะ3ไม้รวด กูโดน3ไม้รวด โอ้โห กูเศร้าใจ แดงมาทุกคนแดงมาคูณ8มาหน่อยเว้ย แดงคูณ8มาหน่อยเว้ยโอ้โหขึ้น9แบบนี้จบกูว่าแหละ เสมอ เขาเสมอแบบงงๆฮะเสมอคูณ40เท่า ฮู้ มายังไงวะเนี่ยเสมอ40เท่า โอ้โหกูงงกูอ้าปากค้างเลยเมื่อกี้ โอ้โหแต่แบบเราใส่น้อยไอเบนเอ้ย โอ้โห โอ้ฝั่งนู้นคูณ4อีก โอเค โอ้โห เสมอ40เท่าครับทุกคนฮะ ทีแบบเราใส่เยอะไม่มาพอใส่น้อยละเข้าให้ตายเถอะวัยรุ่น โอ้โห เอาคูณ4วะฝั่งนู้น โอเค วินไป ไปต่อครับ คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ น่ารักดีนะทุกคน ลิซาเบธอ่ะลิซาเบลลิซาเบล คูณ4สูงสุดครับ ปั๊บ คิงโอ้ยคูณ2คูณ2คูณ2กู ฮู้ เข้าคูณอีกแล้วฮู้สะใจเว้ย โอ้โหเฮ้ย มาว่ะวันนี้คูณทั้ง40เท่า แล้วก็คูณนี่ด้วยครับคูณ2ด้วยฮะ โอ้โหวันนี้เอาจัด
Why the top was
คูณ2สูงสุดครับ5ดำปั๊บโอ้โห เอ้าฝั่งนู้น5ใจเอ้านี่ก็5ใจเหมือนกันฮะ โอ้โหทำเสียดายไม่ใช่5ดำทุกคน เสียดายเสียดาย ไปต่อครับ ตามแดงไป
That's rude. That's the
คูณ5สูงสุด เฮ้ยคูณ3โค้ง โอ้โหขอบัก โอ้โหแม่งเอ้ยทุกคนเอ้ยดูว่ากูจะเข้าคูณอีกนะทุกคนนะ โอ้เอ้ย ไปย้ำไปย้ำไปย้ำไปโหเสียดายครับ เราขอมันแค่แต้มมากกว่ามันแต้มเดียวครับ แต่ดันได้9มาโอ้โหลดหนักกว่าเดิมเลยฮะ ฮ่า ทุกคนได้ไม่เป็นไร
I mean, maybe she
ไปครับคูณ8สูงสุดฮะ โอ้โห2คนละดอก โอ้โห
Maybe
โอเค7แต้มครับผมสวยครับ ไปน้ำเงินแล้วกันนะ น้ำเงินแล้วกันทุกคน อยากใส่เยอะๆอ่ะพูดตรงๆเลยนะกูโคตรอยากใส่เยอะเลยคู่กับเสมอเนี่ยแต่แบบไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับไม่แนะนำนะฮะ พูดตรงๆเลยเล่นเบาๆก็ได้ครับลุ้นคูณเข้าหนักๆนะฮะเล่นเบาๆลุ้นคูณหนักแต่ว่าไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำไม่ทำตามครับ อันนี้มันเป็นเทคนิคของพี่ส่วนตัวนะ ทุกคน9ครับผมสวยครับไม่มีคูณด้วย9แต่ไม่มีคูณ ถ้าอย่างนั้นเราต้องใส่อันนี้เยอะๆหรือเปล่าวะถ้าเกิดเราใส่อย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บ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 อย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้องใส่เป็น3ป่ะ อย่างงี้ป่ะ
Yeah, but why she you stay
มา
Because That was a good space
คูณ4สูงสุดครับ ปั๊บ โอ้โห โอ้ยคู่2มาครับ คู่2กูมาแต่ว่ากูไม่มีแต้ม โอ้โห คู่2กูมาก็จริงแต่กูไม่มีแต้มไม่เวนเลย ไปย้ำไปอีกเหมือนเดิม จริงต้องถบปะ เอางี้เลยครับถ้าเราโดนไม้นี้พอเลยนะฮะวันนี้ เราได้คูณเสมอ40เท่ามานะครับ
King 1 of space.
แต่เราก็ตามเหมือนเดิมฮะแล้วก็ตามแล้วก็โดนเหมือนเดิมนะฮะ เสียดายคูณ3ดอกนั้นมาก นะครับคูณ3ดอกนั้นน่ะ9มาแล้ว โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยโอเคครับผมวันนี้ครับบอกเลยครับว่าอยู่ดีๆมาแบบงงๆคูณเสมอ40เท่าแต่ว่าโอ้โหเราลงไปน้อยนะครับผมเราลงไปแบบตอนที่แบบตอนแรกก็ใส่หนักเว้ยแต่พอเล่นไปปุ๊บแบบรู้สึกว่าลดเบ็ดลงมาหน่อยดีกว่าสรุปแม่งเข้าคูณเฉยเลยโอเคครับเดี๋ยวรอบหน้าครับกลับมาจัดใหม่ครับผมกับ Lightning บาคาร่าสายฟ้านะครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับผมและเกิดชอบมากๆก็ช่วยแชร์1แชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับกดที่รับชมครับผมไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ